สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎ วันนี้ช่องบัวลักษณ์159 จะมาคุยในเรื่องของเดือนเมษายน 2567 นะคะ ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ซึ่งในเดือนนี้เป็นเดือนที่สำคัญอย่างมากก็ว่าได้ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงของปลายเดือน เดี๋ยวจะมีดาวใหญ่ย้ายหนึ่งดวงนะคะ ก็คือดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ ซึ่งในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่จะมีดาวย้ายหลายดวงนะคะ คือดาวศุกร์นั้นก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 2 เมษายน 2567 เวลา 14.28 นาฬิกา ส่วนดาวที่ 2 เป็นดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในเวลา 13 เมษายน 2567 เวลา 22.18 นาฬิกา ได้ตำแหน่งอุดด้วยนะคะ อุดหมายถึงมากมายยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ส่วนดาวที่ 3 นั้นก็คือดาวพระเกตซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 22 เมษายน 2567 เวลา 14.46 นาฬิกา ดาวพระเกตก็เป็นวิญญาณธาตุนะคะ ส่วนดาวที่ 4 นั้นก็เป็นดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 23 เมษายน 2567 เวลา 17.10 นาฬิกานะคะ ได้ เดินเสิร์ชด้วยเดินอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนดาวศุกร์จะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 27 เมษายน 2567 เวลา 06.18 นาฬิกาเข้าสู่ราศีเมษได้ตำแหน่งประเกษตรนะคะ ประเกษตรหมายความว่าก็ ไม่มั่นคงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตรงข้ามกับคำว่าเกษตร ซึ่งมีความมั่นคงเกษตรยั่งยืนยาวนาน แต่ประเกษตรก็หมายความว่างอนแง่นคลอนแคลนไม่แน่นอน ส่วนวันสุดท้ายของเดือนเมษายนนั้นนะคะ วันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวดวงสุภเคราะห์ดวงใหญ่ที่สุดนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในวันที่ 30 เมษายน 2567 เวลา 12.45 นาฬิกา ซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันนะคะว่าในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก สำหรับชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ซึ่งชาวราศีกรกฎนั้นมีตัวตนเป็นดาวพระจันทร์ตนุลักษ์นะคะ ดาวพระจันทร์นั้น2 วันครึ่งก็เดินในหนึ่งราศี ต้องไปดูดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะ ว่าดาวพระจันทร์สถิตในภพเรือนไหน ถ้าสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดีก็จะดีตามไปด้วยนะคะ เช่น อยู่ในลาภะก็อาจจะมีลาภผลประโยชน์มาเนืองๆ อยู่ในกรรมะก็ชอบทำงาน อยู่ในสุภะก็จะมีความสุขความเจริญความรุ่งเรือง อยู่ในกระดุมพระก็จะชอบเรื่องการหาเงินทำเงิน มีเงินทอง อยู่ในปุตตะก็จะมีความรักใหม่ๆอยู่เสมอ มีความคิดใหม่ๆอยู่เสมอ มีการที่คิดเรื่อยเปื่อยอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น อยู่ในอริอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่ในมรณะอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยอยู่ในวินาศนะอาจจะมีเรื่องของความเดือดร้อนความเสียหายหรือเรื่องของอุบัติเหตุต้องไปดูที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะว่าตัวตนของชาวราศี กรกฎนั้นชอบเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วก็ภาพรวมภาพกว้างก็คือเป็นคนที่มีรูปร่างลักษณะเป็นคนรูปร่างก็อาจจะสูงใหญ่หรือว่าเป็นลักษณะโปร่งแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งทางความก้าวหน้าแล้วก็เป็นคนละเอียดอ่อนเป็นคน เช่าสำอางนะคะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์อะไรพวกนี้พูดจาไพเราะแล้วก็เป็นคนที่ขี้สงสารคนแล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเป็นคนที่มีทิฏฐิสูงนะคะมีอะไรก็เก็บไว้ในใจไม่ค่อยบอกใครนะคะแล้วก็เป็นคนจดจำยาวนานมากเลยนะคะแล้วก็ เรื่องของการงานกันต่อนะคะดาวอังคารซึ่งเป็นการงานกรรมะแล้วก็อีกภพเรือนคือปุตตะการริเริ่มการลงทุนการพบรักการอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงของเดือน เมษายนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่23นั้นได้สถิตอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นภพเรือนมรณะก็จะเป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของความเจ็บป่วยเรื่องของ การทำงานที่เป็น จบเป็นเรื่องๆซื้อมาขายไปหรือเป็นโครงการเป็นงานเป็นจ็อบเป็นวันๆไปนะคะ แล้วก็ดาวราหูก็สถิตอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นภพสุภะความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่ทำงาน มาซึ่งได้รับความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองแล้วก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็ได้ด้วยเช่นกัน แล้วดาวพระเสาร์ซึ่ง เป็นภพปัตตานิคู่ครองคนรักก็ไปอยู่ในราศีกุมด้วยนะคะ ไปอยู่ในเรือนราศีกุมอยู่ในเรือนมรณะ ก็อาจจะพบเจอคนรักที่อยู่ไกลๆหรือ คนรักอาจจะเจ็บป่วยคู่ครองเดี๋ยวเราก็พูดกันต่อนะคะ ส่วนดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นภพสุภะเจ้าของราศีมีนนะคะ ก็อยู่ในราศี เมษเรือนกัมมะจนถึง30เมษายน2567ได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้นะคะเดือนเมษายนก็รีบตักตวงนะคะราชาโชคมาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขนขวายอาจจะมีการงานที่ได้มาแบบไม่ต้องขนขวายได้มาแบบง่ายๆนะคะจนถึง30เมษายน2567แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ภพลาภะเป็นเวลา1ปีเต็มไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวมฤตยูนะคะช่วงจังหวะนั้นชาวราศีกรกฎก็จะมีซึ่งลาภผลประโยชน์จะมีเรื่องราวของการที่อาจจะมีการทำงานเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแต่อาจจะมีปัญหาบ้างเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ นวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็ อีกภพเรือนของดาวพฤหัสบดีก็คืออริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองกรณีทั้งอาจจะมีเรื่องราวของปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดไม่คาดฝัน หรือมีลาภผลที่ได้มาติดมาด้วยหนี้สินก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะได้มาแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวที่อภัยอาเพศเป็นดาวมฤตยูที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันพลิกได้ในพริบตาเดียวนะคะถ้าใครร่ำรวยมีเงินมีทอง มีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดของชีวิตก็ระมัดระวังนะคะถ้าทำดีไว้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำไม่ค่อยดีก็อาจจะพลิกโผพลิกผันให้คุณกลับกลายเป็นคนล้มละลายหรือมีคดีฟ้องร้องในเรื่องของ ต่างๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีกรกฎนั้น ดาวการเงินก็เป็น ดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เป็นภพกดุมภการเงินซึ่งในช่วงของเดือนเมษายนนี้ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่13เมษายนตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12เมษายนนั้นอยู่ในราศีมีนในภพสุภะ การเงินก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองได้มาแบบง่ายๆสบายๆจากการงาน ได้มาจากการแก้ปัญหากับคนอื่นอะไรพวกนี้เป็นนิติกรเป็นนิติกรรมเป็นทนายความเป็นคนที่อาจจะเป็นหมอดูก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนพอวันที่13เมษายน2567ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นภพการเงินก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษไปอยู่ในภพเรือนกัมมะการเงินก็จะได้จากการงานนะคะ ได้จากการงานได้จากการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานประจำงานในบริษัทงานเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การงานที่จบเป็นเคสๆเป็นเรื่องๆเป็นราวๆเป็นวันๆหรือการ เดินทางไปไปมาๆอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของโชคลาภนั้นดาวลาภะก็เป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ลาภะและอีกภพเรือนคือพันธุทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ ดาวพระศุกร์ในช่วงของเมษายนนั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่2เมษายน2567เวลา 14:28 นาฬิกา ราศีมีนก็คือภพสุภะเพราะฉะนั้นโชคลาภของชาวราศีกรกฎอาจจะได้มาซึ่งเรื่อง แบบประมาณว่าก่อเกิดเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองอาจจะได้แบบก้อนใหญ่ก้อนโตกันเลยนะคะได้แบบประมาณว่ามาแบบง่ายๆด้วยเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในช่วงจังหวะเดือนเมษายนถึง30เมษายนนั้นก็สถิตอยู่ในราศีเมษในภพเรือนกัมมะแล้วก็ได้ตำแหน่งราชาโชค โชคลาภก็อาจจะมาจากเรื่องของการงานได้มาจากเรื่องของ การเสี่ยงโชคก็ได้ด้วยเพราะว่า มีดาวมฤตยูเล็งอยู่กับภพปุตตะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้จากการเสี่ยงโชคโดยที่ว่ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของสุขภาพ ดาวมรณะก็เป็นดาวพระราหู ดาวพระราหูในช่วงจังหวะของเดือนเมษายนทั้งเดือนนั้นก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีมีนเพราะว่าดาวราหูนั้น ย้ายในหนึ่งราศีก็ใช้เวลา1 ปีครึ่งซึ่งย้ายมาสู่ราศีมีนตั้งแต่วันที่17ตุลาคม2566ที่ผ่านมา และยังคงจะสถิตอยู่ในราศีมีนประมาณอีกประมาณเกือบ1ปีนะคะหรือปีกว่าๆนิดๆนะคะ ในภพสุภะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของผู้ใหญ่ อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยหรือคนที่เจ็บป่วยอยู่ก็อาจจะพบเจอหนทางในการรักษาทำให้ก่อเกิดเรื่องของการที่จะหายจากอาการเจ็บป่วยก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นดาวพระศุกร์ก็เป็นพันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยาบานะ แล้วก็ปัตตานีคู่ครองคนรักก็เป็นดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นในช่วงจังหวะ2 ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่1มีนาคม2566เป็นต้นไปจนถึงประมาณปลายปี2569สถิตอยู่ในราศี กุมซึ่งเป็นภพเรือนมรณะเป็นไปได้ว่าชาวราศีกรกฎ อาจจะ คนที่มีคู่ครองนะคะคนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะ คู่ครองคนรักอาจจะมีความเจ็บป่วย หรือคู่ครองคนรักอาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไปไปมามาไม่ค่อยมีความสุขเท่าที่ควรนะคะ ต้องเดินทางไปมาหาสู่กัน หรืออาจจะมีการจบกันจากการพลัดพรากกันสูญเสียกันจบสิ้นกันในช่วงของ2 ปีครึ่งนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะมีการเดินทางไกลร่วมกับคู่ครองคนรักเพื่อไปท่องเที่ยวก็ได้ด้วยหรืออาจจะได้รับมรดกจากคู่ครองคนรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรือคู่ครองคนรักอาจจะได้รับมรดกก็เป็นไปได้นะคะส่วนสำหรับคนโสดนั้นดาวปุตตะก็เป็นดาวอังคารดาวอังคารก็ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่23เมษายนก็สถิตอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นภพเรือนมรณะ คนรักใหม่ๆคนที่ยังไม่มีแฟนคนที่เพิ่งพบรักหรือยังไม่พบรักในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะเจอคนไกลคนต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดหรือคนที่มีลักษณะของ มีความเจ็บป่วยหรือต้องเดินทางไปมาหาสู่กันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้พบเจอกัน หรือ หลังจากนั้นวันที่23เมษายนเป็นต้นไปนะคะก็ ดาวอังคารสถิตอยู่ในราศีมีนเป็นเวลา1เดือนครึ่งนะคะ เป็นเวลา1เดือนครึ่ง อยู่ในราศีมีน เวลาวันที่ 23 เมษายนเป็นต้นไปเวลา 17.10 น.เดินเสิร์ตเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ราศีมีนก็คือภพสุภะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะพบเจอคนที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นผู้ใหญ่หรืออยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล พบกันแล้วก็มีความสุข มีความเจริญ มีความรุ่งเรือง อาจจะ คบกันไปยาวๆนานๆ จนกระทั่งเป็นครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกรกฎคนโสดนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ